หากจะเอ่ยถึงสัตว์เลื้อยคลานเช่นงู ท่านผู้ชมก็น่าจะนึกไปถึงสัตว์ตัวเรียวยาว ที่มักใช้วิธีการฉกกัดและฉีดพิษ หรือใช้ลำตัวโอบรัดในกรณีที่งูตัวนั้นมีขนาดใหญ่ ซึ่งเหยื่อแต่ละตัวที่ถูกหมายปอง ส่วนมากก็จะล้วนเอาตัวไม่รอด และถูกเขมือบลงท้องไปอย่างง่ายดาย แต่ทว่าเวลาบรรดางูจะล่าเหยื่อ หากมันต้องไปเจอเหยื่อที่ใจสู้ หรือว่าเลือกเหยื่อที่ไม่ควรไปยุ่งด้วย ตัวมันก็มีสิทธิ์จะโดนสวนกลับจนร่างกายของมันต้องบอบช้ำ หรือว่าอาจจะสิ้นลมหายใจไปเลยก็เป็นได้ รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของแปดเหตุการณ์ ที่สัตว์นักล่าอย่างงูเลือกล่าเหยื่อผิดตัว ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ อามาดิโล สัตว์ที่มีเกราะหนาหุ้มไปทั่วลำตัว และยังสามารถห่อตัวเองให้เป็นทรงกลม เมื่อมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหรือว่าถูกคุกคาม เป็นสัตว์ชนิดแรกครับ ที่สัตว์เลื้อยคลานเช่นงูนั้นต้องพลาดท่า โดยในขณะที่อามาดิโลตัวนี้กำลังเดินหาของกินอยู่ตามพื้นดิน และบังเอิญพบเจอกับงูหางกระดิ่งตัวหนึ่ง ที่กำลังนอนอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ งูหางกระดิ่งจึงเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตี ด้วยการพยายามพุ่งฉกไปที่ลำตัวอามาดิโล แต่มันทำไม่สำเร็จครับนั่นก็เพราะแม้เกราะของอามาดิโลจะมีน้ำหนักเบา แต่มันก็เป็นเกราะที่ทนต่อแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม เขี้ยวพิษของงูหางกระดิ่งจึงไม่สามารถฝังไปยังเนื้อใน มันจึงทำได้เพียงฉกแบบฉลับฉลับจนตัวของงูต้องเป็นฝ่ายหน้าสั่นไปแบบนี้ แม่ ดูจากการเดินหลังจากถูกงูฉกแล้ว แอบสงสัยเหมือนกันนะครับว่าอามาดิโลตัวนี้ มันจะรู้หรือไม่ว่ามันเพิ่งโดนงูหางกระดิ่งพยายามฉกมัน หนึ่งในอาหารยอดนิยมที่สัตว์นักล่าในผืนป่าสามารถจะล่า และเผด็จศึกพร้อมกินลงท้องได้บ่อยครั้ง ก็คือสัตว์รูปร่างตุ้ยนุ้ยอย่างหมูป่า แต่ทว่าหมูป่าเหล่านี้ หากมีอันตรายมาถึงตัวและครอบครัว พวกมันก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ และปกป้องตัวเองพร้อมสมาชิกอย่างสุดความสามารถ อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ หลังจากที่งูหลามขนาดกลางตัวนี้เลื้อยเข้าไปจู่โจมลูกหมูป่าตัวหนึ่งในฝูง และจัดการเขมือบลงท้องไปได้แล้ว มันกลับโดนสมาชิกครอบครัวหมูป่าแก้แค้นด้วยการวิ่งพุ่งเข้าชนและใช้ปากกัด จนงูหลามบอบช้ำไปทั่วร่างกาย แม่ดูจากการเหยียบหัวและกัดขย้ำของหมูป่าแล้ว ต้องบอกเลยครับว่าพวกมันเยี่ยมจริงๆ ในบรรดาสัตว์จำพวกนก หากนกตัวนั้นไม่ใช่นกนักล่าอย่างอินทรีเหยี่ยว หรือว่านกขนาดใหญ่อีกหลากหลายสายพันธุ์ พวกมันก็มักจะถูกงูสายพันธุ์ต่างๆ แอบคลืบคลานเข้ามาพุ่งฉก และเขมือบลงท้องไปอย่างง่ายๆอยู่บ่อยครั้ง แต่ทว่าเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่างูตัวนี้ชะตาขาด หรือมันพลาดไปโจมตีนกใจถึงไม่รู้ครับมันจึงตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก จนตัวของมันต้องนอนอ้าปากค้างแบบงงๆ โดยหลังจากที่งูตัวนี้พยายามจะจู่โจมนกตัวหนึ่งในฝูง เพื่อหวังจะกินมันให้คลายหิว มันกลับโดนฝูงนกฝูงนี้ช่วยกระดุมจิกและบินโฉบใช้ปีกตีไปที่บริเวณหัวจนตัวของมันเริ่มเกิดอาการมึนงงและต้องนอนหงายท้องหงายไส้อยู่แบบนี้โอ้โหเห็นการทำงานเป็นทีมของเหล่านกแล้วบอกได้คำเดียวว่างูนั้นพลาดจริงๆครับท่านผู้ชม เมียแคทสัตว์ที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ซึ่งบางฝูงอาจจะมีจำนวนมากกว่า สามสิบ ตัวเป็นสัตว์ชนิดต่อไปครับท่านผู้ชมที่สัตว์เลื้อยคลานเช่นงูเคยเกือบพลาดท่าเนื่องจากมันพยายามจะจัดการเมียแคทที่หลงฝูงโดยในขณะที่เมียแคทตัวนี้พยายามใช้กรงเล็บที่โค้งงอของมันขุดเพื่อหาเหยื่ออย่างเพลิดเพลินไปตามพื้นดินงูเห่าภูเขาตัวหนึ่งได้เห็นเมียแคทกำลังเผลอมันจึงเลื้อยไปทางด้านหลังและชูหัวขึ้นเพื่อพร้อมฉกแต่ทว่าในขณะนั้นฝูงเมียแคทที่เหลือเริ่มรับรู้ได้จากอันตรายที่เกิดขึ้นพวกมันจึงรีบวิ่งเข้ามารวมตัวกันและล้อมงูเห่าภูเขาตัวนี้เอาไว้ก่อนจะพยายามช่วยกันขับไล่ให้งูเห่าภูเขาตัวนี้เลื้อยหนีออกไปจากพื้นที่แม่ เห็นการเข้าช่วยเหลือเพื่อร่วมฝูงของเมียแคทตัวนี้มันช่างน่าประทับใจจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าสัตว์ฟันแทะเช่นกระต่ายพวกมันมักจะกลายเป็นอาหารให้กับงูโดยที่ตัวของมันแทบจะไม่ได้ตอบโต้แต่ทว่ากระต่ายตัวนี้แอดคิดว่ามันน่าจะเป็นกระต่ายจอมบูที่มีเลือดนักสู้อยู่ในร่างกายเกินร้อยครับเพราะในขณะที่มันกำลังเดินกินอาหารอยู่ตามพื้นอยู่นั้นมันได้เจอกับงูตัวหนึ่งที่กำลังนอนจ้องดูมันอย่างใจจดใจจ่อก่อนที่งูจะพยายามพุ่งฉกโจมตีเพื่อหวังจะเผด็จศึกกระต่ายและเขมือบมันลงท้องแต่ทว่างูตัวนี้ต้องผิดหวังครับเนื่องจากกระต่ายที่มันหมายปองนั้นมันได้กระโดดเหยียบไปที่ลำตัวและใช้ฟันกัดไปที่หัวงูจนงูตัวนี้ต้องยอมถอดใจเลื้อยหนีกระต่ายลงน้ำไปอย่างเร่งรีบนั่นเอง ขึ้นชื่อว่าหนูท่านผู้ชมหลายท่านก็น่าจะคิดว่าพวกมันน่าจะเป็นอาหารขั้นพื้นฐานของงูที่งูจะสามารถล่าได้อย่างง่ายดายใช่ไหมครับแต่ถ้าหากหนูตัวนั้นเป็นหนูจิงโจ้ที่มีความสามารถในการกระโดดได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็แอดต้องบอกเลยครับว่างูตัวนั้นน่าจะต้องผิดหวังเนื่องจากว่าโดนหนูจิงโจ้กระโดดสู้จนมันสับสนเป็นแน่อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่งูหางกระดิ่งตัวหนึ่งพยายามจะล่าหนูจิงโจ้กินในยามค่ำคืนแต่มันกลับโดนหนูจิงโจ้กระโดดหลบพร้อมใช้ขาเตะและถีบไปที่หน้าของงูหลายครั้งก่อนที่ในเวลาต่อมาหนูจิงโจ้จะกระโดดหนีเข้าป่าไปและปล่อยให้งูนอนจ่อยอยู่ที่เดิมเพียงลำพัง แม้ว่าเต่าเหล่านี้จะไม่ได้มีความว่องไวเป็นจุดเด่นและจุดนี้กลับจะเป็นข้อด้อยของมันด้วยซ้ำแต่ถ้าหากสัตว์อย่างงูคิดจะล่ามันและหวังจะเขมือบมันลงท้องได้อย่างสบายๆแอดต้องบอกเลยครับว่ามันคิดผิดอย่างมหันต์อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่งูตัวนี้พยายามจะเลื้อยเข้าไปในกระดองเต่าเพื่อหวังจะกัดและปล่อยพิษใส่ร่างกายมันแต่มันกลับโดนเต่าใช้ปากกัดหัวเอาไว้จนงูไม่สามารถจะดึงตัวออกมาจากกระดองได้และต้องนอนดิ้นทุรนทุรายอย่างสุดชีวิตโอ้โหเห็นการดิ้นของงูตัวนี้แอดนี่เจ็บคอแทนงูจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ในดินแดนของออสเตรเลียเป็นที่รู้กันดีครับว่าคางคกอ้อยพวกนี้สามารถใช้ยางพิษป้องกันตัวได้อย่างร้ายกาจและมีสัตว์เพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่สามารถจะกินมันได้ก็คือหนูน้ำทำให้ถ้าหากสัตว์นักล่าตัวไหนไม่รู้และคิดจะล่ามันกินเป็นอาหารแล้วล่ะก็สัตว์ตัวนั้นก็สามารถจะพบจุดจบเนื่องจากพยายามกินคางคกอ้อยเหล่านี้ก็เป็นได้อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่งูตัวหนึ่งได้พุ่งกัดคางคกอ้อยจากทางด้านหลังและกำลังจะกลืนคางคกลงท้องไปอย่างเหมือนที่เคยคางคกอ้อยจึงเริ่มปล่อยพิษออกจากผิวหนังจนทำให้งูรับรู้ถึงพิษและปล่อยมันออกจากปากก่อนจะเลื้อยหนีไปโดยไม่หันหลังกลับซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงงูตัวนั้นก็ได้สิ้นใจลงเนื่องจากว่าได้รับพิษของคางคกอ้อยไปเต็มๆนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของแปดเหตุการณ์ที่สัตว์อย่างงูยุ่งกับเหยื่อผิดตัวซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยการแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเราก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ